ในวันที่ Apple ได้ทำการเปิดตัวอินเทอร์เฟซใหม่แบบ Multitouch นะครับที่มาพร้อมกับการเปิดตัว iPhone ในปี 2007 เนี่ยมันดูเหมือนโลกของการปฏิสัมพันธ์กับมือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยใช้เวลานานถึง 3 ทศวรรษนะครับกว่าจะออกมาให้โลกได้ยลโฉมอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกับการเปิดตัว iPhone รุ่นแรกจาก Apple ตัดภาพมาที่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอินเทอร์เฟซแบบ multitouch เองเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันผู้คนนับพันล้านคนทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันใช้ในงานต่างๆ เช่นการเช็คอีเมล การเล่นเกม การแต่งเพลง แต่ถ้าย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากสาเหตุที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆ นั่นก็คือการป้องกันไม่ให้เครื่องบินชนกันในอากาศ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่เล่าเรื่องราวประวัติทางธุรกิจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงเส้นทางของเทคโนโลยี Multitouch นะครับที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ มันมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองย้อนกลับไปตอนที่ Apple ได้เปิดเผยเทคโนโลยีนี้ให้โลกได้เห็นนะครับในการเปิดตัว iPhone เมื่อปี 2007 เนี่ยสตีฟ จอบส์เองได้ใช้เวลาราวๆ 65 นาทีนะครับสาธิตเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของมันนะครับ มันดูเหมือนกับสตีฟ จอบส์เนี่ยกำลังร่ายมนต์อยู่บนเวทีนะครับ ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะครับ ซึ่งมันดูเหมือนมีเวทมนต์เพราะว่าคนยุคนี้เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจสิ่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เกิดมาในยุคที่มือถือมันยังทำอะไรแทบจะไม่ได้นะครับ เล่นเน็ตยังไม่ได้ หรือว่าทัชสกรีนมันยังไม่มีถ่ายรูปก็ห่วยแตกเนี่ย โอ้โห การเปิดตัว iPhone เนี่ยมันทำให้ ทุกคนว้าวตกตะลึงเป็นอย่างมากนะครับ การบีบนิ้วเพื่อย่อขยาย การเลื่อนไปมารูปแบบของแป้นพิมพ์เสมือนเนี่ยโอ้โหมันดู perfect มากๆนะครับ ซึ่งเมื่อเรามามองภาพปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เฟซแบบ multitouch มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันผู้คนแทบจะทั่วทั้งโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1960 นะครับ วิศวกรชาวอังกฤษที่ชื่อจอห์นสันนะครับที่ทำงานในหน่วยงานเรดาร์ของประเทศอังกฤษนะครับเขาเองได้เริ่มคิดค้นไอเดียอินเทอร์เฟซรูปแบบใหม่นะครับสำหรับควบคุมการจราจรทางอากาศ เพื่อจัดการเส้นทางการบินเข้าออกในสนามบินของสหราชอาณาจักรนะครับ ตอนนั้นเนี่ยยุคของการบินพาณิชย์มันกำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับ เส้นทางบินรอบเมืองใหญ่ๆเนี่ยมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เครื่องบินใหม่สามารถบินด้วยความเร็วที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้การควบคุมการจราจรทางอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง จอห์นสันเองเนี่ยได้สร้างต้นแบบของสิ่งที่ตอนนี้เรียกว่า Capacitive Touch Screen นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติหลักที่พวกเราก็ยังคงใช้กันอยู่ในอุปกรณ์หน้าจอสัมผัสแบบ multitouch มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่ากระจกเองเนี่ยไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ จึงมีการเคลือบหน้าจอด้วยตาข่ายโปร่งแสงของวัสดุนำไฟฟ้านะครับ เช่น อินเดียมทินออกไซด์ โดยไฟฟ้าเนี่ยจะไหลผ่านตาข่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เมื่อนิ้วสัมผัสบนหน้าจอเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านผิวหนังแทนตาข่าย ทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถตรวจจับตำแหน่งของนิ้วบนจอได้นะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยี multitouch อย่างแท้จริงนะครับ ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 นักควบคุมจราจรทางอากาศของอังกฤษเนี่ยก็ได้นำอุปกรณ์ของจอห์นสันมาใช้ในการทำงานนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้เองเนี่ยมันไม่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมากนัก มันกลายเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันจาก มหาวิทยาลัยเคนตักกี้ที่ชื่อซามูเอล เฮิร์สนะครับที่กำลังทำงานกับอุปกรณ์ที่เรียกว่า Van der Graaf Accelerator นะครับที่ใช้ในการศึกษาอนุภาคประจุไฟฟ้า วันหนึ่งเนี่ยเฮิร์สก็เกิดปิ๊งไอเดียนะครับที่จะใช้กระดาษนำไฟฟ้าในการบันทึกพิกัดแกน x และแกน y จากการทดลองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำให้กระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันเร็วขึ้น ในระหว่างการสร้างอุปกรณ์นะครับเฮิร์สเองเนี่ยเริ่มคิดว่าเทคโนโลยีเดียวกันนี้เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้กับพิกัดแกน x และ y ของจอคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกัน ไม่นานหลังจากนั้นเฮิร์สก็ทิ้งอุปกรณ์ Van der Graaf Accelerator นะครับและก่อตั้งบริษัท Elographics ผลิตหน้าจอสัมผัสสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเริ่มจากห้องใต้ดินในบ้านของเขาเองนะครับ แน่นอนนะครับเฮิร์สทำนายได้อย่างถูกต้องว่าอินเทอร์เฟซแบบสัมผัสเนี่ยจะเป็นก้าวสำคัญในการทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองคิดดูนะครับ เราเพียงแค่มองหน้าจอจิ้มนิ้ว แล้วก็จะได้คำตอบกลับมา เฮิร์สผู้ล่วงลับในปี 2011 เนี่ยเคยกล่าวกับสื่อมวลชนไว้ว่าทุกคนเนี่ยสามารถจิ้มนิ้วได้ สถานการณ์เนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปในช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 นะครับ เมื่อ เหล่านักวิชาการหลายคนรวมถึงบริษัทสตาร์ทอัพด้าน เทคโนโลยีและห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาของบริษัทในซิลิคอนวัลเลย์หลายแห่งเนี่ย เริ่มทดลองจัดการบนหน้าจอโดยตรงโดยใช้นิ้วหลายนิ้วพร้อมกันนะครับ ซึ่งบทพิสูจน์แรกของการปฏิวัติที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเกิดขึ้นบนเวทีการประชุม TED ในปี 2006 โดยศาสตราจารย์จากสถาบันวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คูรันมหาวิทยาลัยนิวยอร์กอย่างเจฟ ฮาน โดยกลุ่มวิจัยของฮานที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กเนี่ยได้พัฒนาต้นแบบอินเทอร์เฟซ multitouch นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็กลายมาเป็นสิ่งที่เราได้เห็นกันทั่วไปในทุกวันนี้ เช่น การลากไอคอนด้วยการสัมผัสนิ้วบนหน้าจอและเลื่อนไปตามพื้นผิวนะครับ การบีบหรือการแยก 2 นิ้ว เพื่อย่อหรือขยายรูปภาพนะครับ คริสแอนเดอร์สันบรรณาธิการจัดงาน TED เนี่ยก็ได้เล่าถึงเรื่องนี้ไว้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ย มีคนส่งวิดีโอของเจฟฮานที่แสดงรูปแบบของอินเทอร์เฟซดังกล่าวให้เขาดูประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนงาน TED ปี 2006 นะครับ ทางแอนเดอร์สันเองเนี่ยก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยมียอดวิวเพียงไม่กี่พันครั้งนะครับ แต่เขาเองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็รีบติดต่อไปที่เจฟฮานทันที และขอร้องให้ ละทิ้งทุกอย่าง และมุ่งตรงมายังสถานที่จัดงาน TED นะครับ ในเวทีงานนั้นนะครับ เจฟฮานเองเนี่ยก็ได้พูดบนเวทีนะครับว่าเขากำลังจะนำเสนอบางสิ่งที่มันกำลังจะออกจากห้องทดลองนะครับ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับ คอมพิวเตอร์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อุปกรณ์สาธิตของเขาก็คือจอภาพขนาดใหญ่นะครับ วางอยู่เหมือนกับโต๊ะวาดแบบนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเขาเอง ระหว่างพูดเนี่ยเขาได้แสดงการใช้งานอย่างคร่าวๆนะครับ เช่น การจัดการรูปภาพ การนำทางแผนที่ และภาพเคลื่อนไหวบางส่วนที่เขาสามารถจัดการด้วยนิ้วมือของเขาได้นะครับ แต่ไฮไลท์จริงๆของการแสดงเนี่ยไม่ใช่เนื้อหาบนหน้าจอนะครับ แต่เป็นวิธีที่อินเทอร์เฟซของเจฟฮานช่วยให้เขาสามารถปฏิสัมพันธ์กับมันได้นะครับ ทางคริสแอนเดอร์สันเนี่ยก็ได้เล่าไว้นะครับว่า มีช่วงหนึ่งประมาณ 2 นาทีหลังจากการเริ่ม present ของเจฟฮานเองเนี่ย ผู้ชมก็เริ่มที่จะตระหนักทันทีนะครับว่าอนาคตของอินเทอร์เฟซบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนั้นเนี่ยฮานกำลังแสดงรูปภาพ โดยใช้ 2 นิ้วยืดรูปภาพ 1 ใบให้เต็มหน้าจอนะครับ และทุกคนที่กำลังจ้องมองอยู่เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นตามกันไปนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวที และในขณะที่เจฟฮานกำลังทำงานกับต้นแบบหน้าจอแบบ Multitouch นะครับ มันก็มีบริษัทสตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า Fingerworks ซึ่งกำลังทดลองระบบคล้ายๆกันอยู่นะครับ ซึ่งได้ถูก Apple เข้าซื้อกิจการไปแบบเงียบๆนะครับ เพื่อช่วยพัฒนาโปรเจกต์ลับ ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ Purple ซึ่งก็คือ iPhone รุ่นแรกนั่นเองนะครับ ตอนนั้นชายที่มีชื่อว่าเคนโคเซียนดานะครับ ได้เข้าร่วมงานกับ Apple ก่อนที่โปรเจกต์ Purple จะเริ่มต้นได้ไม่นานนะครับ โดยแรกเริ่มเนี่ยทำงานกับเว็บเบราว์เซอร์ Safari ซึ่งเปิดตัวในปี 2003 นะครับ โคเซนด้าเองเนี่ยก็กล่าวถึงการสาธิตอินเทอร์เฟซ Project Purple เวอร์ชันแรก โดย Bas Ording นะครับ นักออกแบบระดับตำนานของ Apple โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะปัดหน้าจอเพื่อเลื่อนรายการที่ ยาวๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในขณะที่จะมีรูปแบบการกระดอนขึ้นมานะครับ เพื่อบอกว่ามันไปถึงจุดสิ้นสุดของหน้าจอนั้นๆแล้วนะครับ แม้ว่าอินเทอร์เฟซของ Project Purple เนี่ยจะดูว้าวเป็นอย่างมากนะครับ แต่มันก็มีข้อบกพร่องบางประการนะครับ โดยเฉพาะการใช้งานแป้นพิมพ์เสมือนบนหน้าจอขนาดเล็ก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ ในยุคนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่า BlackBerry กำลังเรืองอำนาจนะครับ มันกลายเป็นอุปกรณ์หลักสำหรับ การสื่อสารแบบพกพาด้วยรูปแบบของ Physical Keyboard การเสนอแนวคิดแบบสุดล้ำของ Project Purple เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแป้นพิมพ์เสมือน มันต้องแทรกไปยังตำแหน่งที่ใช้ในการแสดงเว็บเพจ แผนที่หรือภาพที่มีความละเอียดสูงนะครับ หากต้องการพิมพ์แป้นพิมพ์เสมือนเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ และผู้ใช้ก็ต้องป้อนข้อความโดยแตะบนหน้าจอ แม้มันอาจจะดูฟังล้ำมากๆในตอนนั้นนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเรียกได้ว่า มันเป็นเรื่องหายนะอย่างชัดเจน เนื่องจากขนาดของโทรศัพท์นะครับ หากผู้ใช้ต้องการแป้นพิมพ์เต็มรูปแบบด้วยตัวอักษร 26 ตัว แป้นพิมพ์เสมือนเนี่ยก็ต้องมีขนาดเล็กมากๆนะครับ ซึ่งมันเล็กจนนิ้วมนุษย์เนี่ยไม่สามารถพิมพ์ได้อย่างแม่นยำ ในช่วงแรกๆเองเนี่ย Apple ได้มอบหมายให้ทีมงานเล็กๆทีมหนึ่งนะครับทำงานกับแป้นพิมพ์เสมือนสำหรับ Project Purple แต่ว่าเมื่อผ่านไปสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเนี่ย Scott Forstall นะครับ ผู้บริหารที่ดูแล Project Purple ในตอนนั้นเนี่ย ก็จะเข้ามาทดสอบแล้วก็มาลองใช้งานรุ่นล่าสุด พยายามที่จะพิมพ์ชื่อของตนเองด้วยแป้นพิมพ์เสมือนนะครับ แต่มันผ่านไปแต่ละสัปดาห์เนี่ย มันก็ดูเหมือนยังไม่ work นะครับ กลายเป็นโคเชนด้านี่เองนะครับที่กลายเป็นคนสำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาของแป้นพิมพ์เสมือน ซึ่งเขาได้ค้นพบวิธีสุดเจ๋งมากๆนะครับ ในขณะที่กำลังเดินรอบๆสำนักงานใหญ่ของ Apple อยู่ในตอนนั้น เขาเองเนี่ยตระหนักว่าทุกครั้งที่ผู้ใช้ พิมพ์คำบนแป้นพิมพ์เสมือนเนี่ย จะมีรูปแบบคำที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ โคเชนด้าเองเนี่ยก็ได้แปลงคำในพจนานุกรม หลังจากนั้นก็ได้ปรับเป็นรูปร่างแบบเฉพาะตัว ตามการจัดเรียงตัวอักษรบนแป้นพิมพ์นะครับ เมื่อผู้ใช้พิมพ์ 3 ตัวอักษร ซอฟต์แวร์ก็จะมีการดูตำแหน่งและจุดนะครับ และทำการคาดเดาว่าตัวอักษรใดมีรูปร่าง คล้ายคลึงกันมากที่สุด ซึ่งหลังจากการประชุมมาราธอนเป็นเวลา 3 สัปดาห์นะครับ Apple ก็ได้จัดให้มีการรวมตัวของทีมงาน Project Purple ในห้องประชุม และทำการ present สิ่งสุดท้ายที่เรียกว่า Keyboard Derby นะครับ ซึ่ง Scott Forstall เนี่ยจะทำการสาธิตให้ สตีฟ จ็อบส์ดูด้วยการพิมพ์บนแป้นพิมพ์เสมือน โดยเบื้องหลังของซอฟต์แวร์ที่ทาง Forstall พิมพ์เนี่ยมีการบันทึกการกดปุ่มหลายปุ่มมากๆนะครับ ซึ่งหลังจากการแปลงตัวอักษรที่ดูสับสนวุ่นวายให้กลายเป็น pattern ข้อความหน้าจอมันก็เสกออกมากลายเป็น Scott is my name โคเชนด้าเองเนี่ยสามารถเอาชนะความท้าทายนี้ได้สำเร็จนะครับ และผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะกลายเป็น iPhone ก็พร้อมที่จะเปิดเผยสู่สายตาโลก ต้องบอกว่าแนวคิดของนวัตกรรมใหม่ๆหลายอย่างเนี่ยมันเป็นผลมาจากความร่วมมือกันในรูปแบบที่มีความหลากหลายเอามากๆนะครับ เทคโนโลยี multitouch เองเนี่ยเริ่มต้นจากความก้าวหน้าทางกลไกไฟฟ้า การใช้คุณสมบัติทางไฟฟ้าของนิ้วมือมนุษย์ในการโต้ตอบกับพิกเซลบนหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้แนวคิดใหม่ๆในการออกแบบรูปแบบการใช้งาน เพื่อจินตนาการถึงวิธีการต่างๆที่นิ้วมือของเราเนี่ยสามารถจัดการกับพิกเซลเหล่านี้ได้แบบเรียลไทม์ความมหัศจรรย์ของการเลื่อนไปตามพื้นผิว การบีบหรือการแยก2นิ้วเพื่อย่อหรือขยายรูปภาพเนี่ยมันได้กลายเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ต้องอาศัยความร่วมมือกันของหลากหลายองค์กรนะครับไล่ตั้งแต่หน่วยงานรัฐบาลเช่น องค์การเรดาร์ของประเทศอังกฤษสถาบันการศึกษาเช่น University of Kentucky และ New York University นะครับ รวมถึงบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Apple และเมื่อ สตีฟ จ็อบส์เดินขึ้นบนเวทีในเดือนมกราคมปี 2007 และทำการสาธิตรูปแบบการใช้งานที่เหมือนดังมีเวทมนต์ของ iPhone เป็นครั้งแรกเนี่ยดูเหมือนว่ามันกลายเป็นหนึ่งในห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายที่สตีฟ จ็อบส์ได้แสดงให้โลกเห็น ที่นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ของระบบทุนนิยม ซึ่งเวทมนต์เบื้องหลังเรื่องง่ายๆในการใช้งาน ก็ต้องใช้เวลาสร้างสรรค์มานานกว่า 50 ปี ก่อนที่มันจะเสร็จสมบูรณ์บนฝ่ามือของสตีฟ จ็อบส์นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของเส้นทางเทคโนโลยี Multitouch ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @ธราดล @thadadol RADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ